อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์กันนะคะ วันนี้เริ่มรู้สึกว่าอากาศจะเย็นลงแล้วค่ะ ขี่รถเครื่องออกไปซื้อกับข้าวแต่เช้าเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อากาศเย็นลง บ้านใครอากาศเย็นลงบ้างไหมคะ อย่าลืมเม้นมาบอกกันบ้างนะคะ ออกไปซื้อหมูซื้อกับข้าวซื้อของสดซื้ออาหารสดมาค่ะ จะได้ไม่ต้องออกไปบ่อยๆนะคะ เพราะว่าลูกกวางจะไม่ค่อยชอบออกนอกบ้านบ่อยๆค่ะ ถึงบ้านแล้วก็จัดเตรียมเครื่องครัวกันได้แล้วค่ะ ได้หมูได้ข้าวมันไก่อบไว้กินตอนกลางวันให้เอวาแล้วก็คุณพ่อ ได้ถั่วงอกและเต้าหู้มาเอาไว้ผัด เมนูตอนเช้าของบ้านทุกคนเป็นอะไรกันคะ ส่วนบ้านนี้สองพ่อลูกก็ยังขอเหมือนเดิม ไข่ดาวคนละสองใบหัวหอมผัดมันฝรั่งต้มแครอทต้มแล้วก็มีผักมีมะเขือเทศ แต่ก่อนจะทำอาหารเช้าให้กับสองพ่อลูกยังไงก็ขอมอบความสุขให้แก่ตัวเองก่อนค่ะ นั่นคือการจิบกาแฟตอนเช้ากาแฟที่ลูกกวางดื่มนั่นคือกาแฟดำนะคะ ไม่ใส่ครีมไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ กินแบบนี้เลย อร่อยชื่นใจค่ะ เมื่อน้ำเดือดในที่แล้วนะคะก็เทลงไปในแก้วเลยค่ะ จากนั้นก็นี่เลยค่ะ จิบกาแฟประหนึ่งมาดามพันล้านกลางทุ่งไปเลยก่อนจะมอบความสุขให้ใครอย่าลืมมอบความสุขให้แก่ตนเองก่อนนะคะ มาเริ่มต้นทำอาหารกันดีกว่าค่ะ วันนี้ลูกกวางจะหั่นมันฝรั่งเป็นชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วเทน้ำลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือค่ะ ใส่มันฝรั่งที่เราหั่นไว้ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นก็หั่นแครอทแล้วก็ใส่ลงไปพร้อมกับมันฝรั่งเลยนะคะ เมื่อมันฝรั่งกับแครอทสุกก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ วันนี้ลูกกวางจะไม่นำไปผัดกับเนยต่อนะคะ วันนี้ทุกคนขอแบบต้มค่ะ หลายๆ คนถามว่าไม่เบื่อหรอกินแบบนี้บ่อยๆ จะบอกว่าเอวากับคุณพ่อเดนนี่ไม่เบื่อเลยนะคะ สามารถกินได้ทุกวันแหละค่ะ เป็นอาหารเช้าเบาๆ สบายๆท้อง มีเนย มีเกลือแล้วก็มีผงใบไทม์นิดหน่อย ปรุงแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เมื่อต้มมันฝรั่งและแครอทสุกแล้วนะคะ จากนั้นก็เริ่มมาทำไข่แล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ จะต้องกินไข่แบบว่าร้อนๆอุ่นๆค่ะ ถ้ากินตอนเย็นแล้วจะไม่อร่อยเลยนะ จะต้องกินตอนทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ จะได้ความอุ่นความร้อนของอาหารนะคะ แล้วก็จะทำให้อาหารไม่เซ็งด้วยค่ะ ได้เวลาทานอาหารเช้าของสองพ่อลูกแล้วค่ะ โปรดปรานอาหารแบบนี้สุดๆ เอวาก็จะชอบผัดหัวหอมใหญ่มากๆ มาถึงก็ตักหัวหอมผัดใส่ปากก่อนเลยค่ะ อาหารแค่นี้แต่จริง ๆ แล้วอิ่มมากๆเลยนะคะ ไม่มีข้าวแต่มีมันฝรั่งค่ะ เอวาก็ขอกินตุยตุยตุยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหอมผัด หรือว่ามะเขือเทศ มันฝรั่งต้มเอวาจะชอบหมดทุกอย่าง ส่วนคุณพ่อก็ขอจัดจานถ่ายรูปแล้วค่อยกิน ส่วนอาหารของลูกกวางเช้านี้นั่นคือโจ๊กค่ะ โจ๊กที่พร้อมไปด้วยพริกน้ำส้ม เรียบร้อยหนึ่งมื้อกับอาหารเช้าในวันนี้ค่ะทุกคน